Learn English Future EP 5 Loy Krathong Festival.
November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง And the water high in local river and the คลองลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทง is here and November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง And the water high in local river and the คลองลอยลอยกระทง
Hello everyone, welcome back to English classroom again. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้จะพาเด็กๆไปสนทนาเกี่ยวกับวันสำคัญที่ใกล้จะมาถึงเป็นเทศกาลสำคัญค่ะ เด็กๆทราบใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ Loy Krathong Festival Festival หมายถึงเทศกาล Loy Krathong Festival ก็คือเทศกาลวันลอยกระทงค่ะ Loy Krathong Day is held on full moon day in November. We can float กระทง in the river or canal to ask for forgiveness from the goddess of water. Loy Krathong เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวันสำคัญที่อยู่ในขึ้น 15 ค่ำหรือ Full Moon นั่นเองนะคะ Full Moon หมายถึงวันที่พระจันทร์เต็มดวง ในช่วงประมาณเดือน 12 ของไทย ก็จะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ We can float กระทง in the river or canal ก็คือเด็กๆสามารถ float คือลอยกระทงในแม่น้ำหรือลำคลอง เพื่อ ask for forgiveness ขออภัยหรือที่เราเรียกว่าขอขมา จาก Goddess of Water คือเทวดา หรือเทพเจ้าแห่งสายน้ำที่เรารู้จักกันดีในนามของพระแม่คงคานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆไปสนทนาเกี่ยวกับกิจกรรมที่เขาจะทำในวันนี้กันนะคะ Loy Krathong during COVID-19 pandemic time. Pandemic คือการแพร่ระบาดนั่นเองนะคะ เนื่องจากในปีนี้วันลอยกระทงของเราอยู่ในช่วงระหว่างการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ที่เด็กๆรู้จักกันดีนะคะ ปีนี้ถ้าเด็กๆจะไปลอยกระทงจึงต้องมีวิธีปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมค่ะ Don't forget to wear your mask. อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ Please keep your distancing. และอย่าลืมรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลด้วยนะคะ ถ้าเราไปในที่ที่มีชุมชนแออัดหรือมีบุคคลมาก เด็กๆจะต้องระมัดระวังเรื่องการใกล้ชิดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกพูดประโยคที่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเรียกว่า past simple tense ค่ะ Past simple tense คือประโยคที่พูดถึงการกระทำหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เราจะใช้กริยารูปอดีตที่เรียกว่ากริยาช่องที่2นะคะ โดยอาจจะเติม ed ที่ท้ายคำกริยานั้น เช่น fold ก็เป็น fold เติม ed หรืออาจจะเปลี่ยนรูปไปเลยจากคำว่า go เป็นคำว่า went แปลเหมือนเดิม แปลว่าไป แต่เป็นการไปในอดีต หรืออาจจะคงรูปเดิม เช่นคำว่า cut ที่แปลว่าตัด แม้ว่าจะทำในอดีต ก็จะใช้คำว่า cut เวลาที่เราตั้งประโยคคำถามจะต้องการกริยาช่วย เราจะใช้คำว่า did ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปฝึกพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลลอยกระทง ในรูปแบบที่เล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วในอดีตค่ะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปคุยเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ ที่เกี่ยวกับวันลอยกระทง สมมติว่าเราอยากจะเล่าเรื่องราวที่เราทำไปแล้ว ไม่ได้ทำอยู่ในปัจจุบันในตอนที่พูด แต่ทำเสร็จสิ้นไปแล้ว เราจะมีวิธีพูดอย่างไรไปติดตามคำศัพท์ค่ะ Cut banana trunk. Cut banana trunk. Cut banana trunk คือการตัดลำต้นของกล้วย ตัดหยวกกล้วยนั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการทำกระทงค่ะ Cut banana trunk. Cut แปลว่าตัด Cut เป็นกริยาที่คงรูปเดิมนะคะ แม้ว่าจะเป็นอดีตก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปเด็กๆดูสิคะว่าเขาทำอะไรคะ เขากำลังห่อใช่ไหมคะ คำว่าห่อภาษาอังกฤษคือคำว่า wrapped wrapped ตอนนี้เติม ped ค่ะ wrapped banana trunk การเติม ed นะคะ บอกให้ทราบว่าการห่อของเราเป็นกริยาที่ทำในอดีตจบสิ้นไปแล้วค่ะ wrap banana trunk ต่อไปค่ะทำอะไรคะ พับนั่นเองนะคะคำว่าพับคือคำว่า fold fold แต่เมื่อเป็นอดีตคุณครูจะเติม ed ค่ะ เป็น fold fold banana leaf fold banana leaf เมื่อได้ banana leaf คือใบของกล้วยหรือใบตองเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปร่างกระทงแล้วเราก็จะมา decorate ค่ะ decorate กระทง แต่เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตคุณครูบอกว่าเราจะต้องเติม ed ค่ะ อ่านว่า decorated กระทง decorated กระทง คือการตกแต่งกระทงของเราให้สวยงามก่อนนำไปลอยนั่นเองค่ะ decorated กระทง เมื่อพร้อมแล้วเราก็จะไปที่แม่น้ำใช่ไหมคะ คำว่าไปคือคำว่า go เมื่อเป็นอดีตเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า went went to the river went to the river went to the river ไปที่แม่น้ำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะ float a กระทง in the river แต่เนื่องจากเป็นการลอยที่เราพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตคุณครูบอกว่าเราจะต้องเติม ed นั่นเองค่ะ เป็น floated a กระทง in the river floated a กระทง in the river floated a กระทง in the river ลอยกระทงไปในแม่น้ำค่ะ Let's practice. ไปฝึกพูดประโยคกันค่ะ ดูจากภาพแล้วเด็กๆคิดว่าเขาทำอะไรมาคะ ประโยคคำถามที่ใช้ถามถึงเหตุการณ์ในอดีต จะมีกริยาช่วยคือคำว่า did ค่ะ ประโยคนี้จึงต้องถามว่า What did she do? What did she do? เธอไปทำอะไรมา ทำอะไรมาแล้วในอดีต What did she do? คำตอบคือ She cut banana trunk. She cut banana trunk. ภาพต่อไปเลยนะคะ ลองถามพร้อมๆกันค่ะ What did she do? What did she do? What did she do? เธอไปทำอะไรมา She wrapped banana trunk. She wrapped banana trunk. She wrapped banana. ลองถามค่ะ What did she do? What did she do? What did she do? She fold banana leaf. She fold banana leaf. เธอพับใบตอง What did she do? What did she do? เธอทำอะไรมา She decorated กระทง She decorated กระทง เธอตกแต่งกระทง What did she do? She went to the river. She went to the river. เธอไปที่แม่น้ำ went มาจากคำว่า go นั่นเองนะคะ ไปมาแล้วในอดีตจึงใช้คำว่า went. She went to the What did she do? What did she do? เธอทำอะไรมาแล้วในอดีต She floated a กระทง She floated a กระทง Floated คือการลอยนั่นเองนะคะ เติม ed เพราะว่าเป็นคำกริยาที่เกิดขึ้นในอดีต เอาละค่ะ มาถึง homework สำหรับวันนี้คำถามง่ายๆ What did she do? เด็กๆฝึกพูดมาพร้อมคุณครูแล้ว คิดว่าจะต้องจำได้แน่นอนนะคะ ไหนลองเขียนเล่าสิคะว่า เธอคนนี้ไปทำอะไรมาบ้าง ในวัน Loy Krathong What did she do? ลองเขียนดูนะคะ ถ้าจำไม่ได้เด็กๆลองเปิดไปดูต้นคลิปอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะคะ ฝึกฟังออกเสียงตาม และเขียนประโยคให้ถูกต้องค่ะ ในวันนี้ฝากข้อคิดดีๆในวัน Loy Krathong ค่ะ Count your blades, not your problem. Roy T. Bennett. สนใจสิ่งดีที่ได้รับ อย่าไปนับปัญหาค่ะ ทุกโศกโรคโรคาให้คงคาพัดพาไป แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ Goodbye.